ดอกสุดท้ายค่ะเพื่อนๆ แม่ออนมาถึงดอกสุดท้ายแล้วนะคะ ดีใจจัง <laughs> ดีใจมาถึงดอกสุดท้ายแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ แม่ออนจะต่อดอกสุดท้ายแล้วนะคะ ดอกสุดท้ายของ ต่อดอกหอมนวลนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ช่องนี้ต้องให้เสร็จนะคะเพราะว่าแม่ออนจะต่อเป็นสามเหลี่ยมตรงนี้นะคะ ต่อสามเหลี่ยมตรงนี้ นี่ค่ะ ฝั่งนี้เสร็จสมบูรณ์นะคะเอาฝั่งนี้มา มุมหน้าหลัง ตรงชายกระโปรงจะเป็นสามเหลี่ยมนะคะ <coughs> นี่ค่ะจะเป็นสามเหลี่ยม จะไม่ถึงสี่เหลี่ยมนะคะตรงนี้นะคะจะ ชุดเสร็จก็จะเป็นผ้าคลุมไหล่เลยนะคะเพื่อนๆเป็นผ้าคลุมไหล่สีแดงเข้าชุดกันนะคะ คลุมไหล่หรือว่าเป็นสบายหรือว่าเป็น เสื้อคลุมเล็กๆนะคะ ที่แม่ออนจินตนาการไว้ ดอกสุดท้ายแล้ว ถ้าเราตั้งใจมันก็จะเสร็จนะคะเพื่อนๆ แต่นี่แม่ออนก็ไม่รู้ทำอะไรบ้าง <laughs> กว่าจะถึงเส้นชัย ต่อให้ดูนะคะ เพราะว่า ลายนี้แม่ออนสอนไว้แล้วนะคะ ให้เพื่อนๆเลื่อนดูคลิปได้เลยนะคะเพื่อนๆ แต่หน้าโปรไฟล์แม่ออนเข้าไปในช่องได้เลยนะคะ จะมีคำว่าเพิ่มเติมอยู่ที่ขวามือเราแตะเพิ่มเติมเข้าไปซ้ายมือก็จะมีคำว่าวิดีโอมีรูปภาพมีเรียวนะคะ คลิปสั้นคลิปยาวเราก็เข้าไปดูได้นะคะเพื่อนๆ กดถูกใจกดแชร์ได้นะคะ ดูคลิปให้แม่ออนหน่อยนะคะเพื่อนๆ ถ้ากดถูกใจเลยไม่ดูคลิปมันก็ <laughs> ดูให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจ นี่ค่ะ แม่ออนก็อัด ทำคลิป ดอกสุดท้ายนะคะ ต่อ3แฉก นี่มาถึงมุมจุดร่วม อันนี้เป็นจุดร่วมนะคะ จุดร่วมต้องทำให้แน่นนิดนึงนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้แม่ออนไม่ได้ใส่แว่นตา แว่นตาแม่ออนไปใส่น้อบานนี้ <laughs> โอเค เราก็จะต่อมามุมนี้ให้ชิดกันนะคะเพื่อนๆ จะแหวกประมาณนี้นะคะแหวกประมาณนี้ นะคะ ด้านหน้าด้านหลังตรงช่วงกลางนี้จะแหวกอย่างนี้นะคะ นะไปแล้วแม่วันนั้น ทำชุดเดรสก็ต้องใช้เวลานะคะเพื่อนๆ เมื่อก่อนก็ทำได้เร็วมาก ตอนนี้ ครึ่งต่อครึ่งเลยค่ะใช้เวลา สีมันก็แสบตา <laughs> สีแสบตาแล้วว่าแล้วพี่น้องเอ้ย ไม่เห็นมุงอีกงมๆซาวๆไป อาศัยความชำนาญไปด้วย ดูผ่านๆไปด้วยจ้องไม่ได้ค่ะน้ำตามันจะไหล แต่มันต้องมีไว้ค่ะ ไปงานแต่ง <laughs> งานแต่งงานบุญงานบวชได้เลยนะคะชุด ไปงานราตรี <laughs> มีไว้ค่ะ ถึงมุมนี้ก็เสร็จนะคะ อีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแม่ออนทำให้ดู หรือ ในช่วงริมนะคะ ไม่รู้จะใส่หรือเปล่าหรือจะปล่อยเลยก็ได้นะคะมัน เดี๋ยวแม่ออนดูอีกทีหนึ่งก่อน ชุดนี้สวยมากอลังการ เซ็กซี่ <laughs> นี่ค่ะ <coughs> ก็ออกก็แอก หนาวค่ะ หนาวเมื่อคืนนี้หนาวมาก ลมหนาวมาตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะ มหาสารคาม ลมหนาวมาเยือนอีกรอบหนึ่ง ปรับตัวไม่ทันเลยค่ะเพื่อนๆ ปรับตัวไม่ทันเลยแม่ออนรู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัวอีกแล้ว รู้สึกหวัดจะมาถามหาอีกแล้ว นี่ค่ะสุดท้ายท้ายสุดของเรา ปิดจุดร่วมนะคะสามหลัก หลังจากนั้นก็มาปิดดอกฝั่งนี้เลยค่ะ ปิดเลยค่ะ นี่ค่ะยังไม่ตัดเดี๋ยวรอดูก่อนว่าเราจะทำระบายหรือเปล่า ทำริมหรือเปล่านะคะแม่ออนยังไม่ตัดเราจะเริ่มต้นตรงนั้นเลยก็ได้ นี่ค่ะเพื่อนๆดอกสุดท้ายของแม่ออนนะคะ เป็นดอกสุดท้ายเลยนี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะเพื่อน นะคะมันจะเหมือนฝั่งนี้ค่ะมันจะเหมือนฝั่งนี้ที่เรารีดแล้วก็จะเป็นฝั่งนี้เลย ประมาณนี้นะคะ <laughs> โอเคค่ะ